สวัสดีนะครับ สวัสดีด้วยนะครับอานะครับเจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมไซส์ใหญ่ สี่สิบ ถึง อ้าวดอกแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า อือหือนั่นพูดผิดอีกแล้ว วันนี้เราก็ เหมือนเดิมเนาะรีวิวรองเท้านะครับ วันนี้เป็นแบรนด์ที่จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ที่เราไม่ค่อยได้สนใจมาตั้งแต่ไม่ไม่ได้ไม่เคยสนใจมาเลยนะฮะมันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าไอ้เหี้ยชีวิตปกติกูจะใส่ได้ไหมเนี่ยไอ้รองเท้าส้นตีนเนี่ยเออมันแบบมันดูอลังการเวอร์วังมากเหมือนแบบพวกอารมณ์แบบลูบูแตง อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบไอ้เหี้ยรองเท้าเหี้ยอะไรวะมันแบบว่าอลังไปหรือเปล่ากูจะใส่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็ มีเพจเพจหนึ่งเอามาลงขาย ซึ่งมันเป็นเพจใหญ่แล้วเราไม่ได้อะไรเรารู้สึกว่าเนี่ยเราชอบลองของไงเราก็ซื้อมาคู่หนึ่งซื้อมาคู่หนึ่ง อันนั้นนะครับบอกไปเลยว่า Guiseppe อะไรนะ Zanotti ก็ซื้อคู่นี้มา ซื้อคู่นี้มาแล้วปัญหาคืออะไรแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันแท้จริงไม่จริง เออทำไงอ่ะทีนี้ทำไงอ่ะไม่เคยดูไม่เคยอะไรเลยแต่ว่าคู่นี้มาแล้วหนังดีสวยมากเดี๋ยวจะรีวิวกันให้ดูนะครับคู่นี้คู่นี้ราคาเบาแต่คู่ที่กำลังจะรีวิวเนี่ยราคาเท่านึงอ่ะก็ว่าไปแล้วว่าราคาเท่านึงเลยเท่านึงอ่ะอืมนั่นเลย ก็เลยทำไงดี ไม่รู้จะทำไง search สิ search search หาเลยใครปล่อยขาย search หาเลย search ในแอป search ใน Facebook search search ทุกอย่าง search search ไป search มานะครับก็ search แหละ search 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 หาไปว่าใครปล่อยขายโอเคพอเราเจอก็แต่แต่ละคู่ก็แบบราคาเฮียโคตรแรงแรงชิบหายเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถ้าเกินหมื่นไม่ไหวแล้วก็แบบ อ่ะ สักคู่ละกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็โอเคก็ไปเจอมานะครับกับ Guiseppe Zanotti นะฮะอันนี้นะครับพร้อมกล่องยกกล่องนะครับป้ายเน้นๆนะครับ นี่นะฮะป้ายนะครับไม่ได้เขาไม่ได้ซื้อกล่องนะเดี๋ยวมันเป็นกล่องของเขานะไอ้พวกที่แบบมโนซื้อกล่องได้นั่นคือตัวมันเคยซื้อกล่องมาแล้วก็หลอกขายชาวบ้านนะครับอันนี้บอกได้เลยนะฮะ คืออันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับสติกเกอร์ตรงนี้อยู่อยู่ในกล่องที่เรามันหลุดนะฮะตรงตรงรุ่นไอ้เหี้ยแล้วกล่องพวกนี้ไม่มีใครมาขายตรงรุ่นหรอกนะครับก็นะฮะมากันเต็มๆนะครับกับ Giuseppe Zanotti นะฮะมาเดี๋ยวเปิดให้ดูก็มีอะไรบ้างอ่ะเปิดออกมาเปิดฝาออกมา เวฟลำบากเนาะลำบากเฮียลำบากลำบากตรงนี้แหละครับตอนนี้ ก็เปิดออกมานี่ unbox กันไปเลย นี่นะครับก็จะมี รองเท้าซึ่งอยู่ในถุงนะเออนั่นแหละหนึ่งแล้วก็จะมีถุงผ้า ซึ่งทำไมเรารู้แล้วก็ทำไมเรา กล้าซื้อเพราะว่ามันมันมัน verify ได้อยู่แล้วอันนี้ถุงผ้ามันนะครับถุงผ้ามันจะดูดีมากแล้วก็จะมี อันนี้ฮะเป็นโค้ด Secret ของมันนะครับเป็น Secret Code ที่แบบว่าเอาไว้ advertise ในเว็บนะฮะซึ่งมันจะมีตรงนี้อ้าวอีเหี้ยออกไปนี้ก็ชิบหายสิเออช่างมันเถอะ พวกเมืองนอกคงไม่มาก๊อปหรอกก๊อปมันก็ต้องทำให้ตรงรุ่นนะแล้วก็อันนี้ อันนี้คือรุ่นของมันนะครับไซส์สี่สิบสาม ใส่ไม่ได้ยังซื้อเลยอ่ะคิดดูดิเออ หมดแล้วในกล่องในกล่องจะมีแค่นี้นะครับก็ไม่ต้องดูแล้วนะกล่องอ่ะเหี้ยเหนื่อยยกยกแล้วนะ ใส่แล้วทุกคน สะพรึงมากตื่นเต้นมากทุกคนบอกว่าเอลวิสอะต้องต้องแต่งตัวแบบเอลวิสอะอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนี้กูร้อนมากสะพรึงมากตอนเนี้ยก็ไม่มีอะไรมากก็ทองไหมทองวิง สวยสวยมากสวยมากสวยแบบ สวยลูกตะลึง จะบอกว่าดูจากตรงไหนว่าของแท้ของปลอมดูไม่ออกอ่ะบอกเลยว่าดูไม่ออกแต่เอามารีวิวให้ดูว่า มันเป็นยังไงแล้วกันเนาะ ว่า หนึ่งอย่างก็คือตรงท้ายมันเนี่ยตรงซิปมันเนี่ยก็ให้มันเป็นระเบียบหน่อยนะของปลอมก็จะไม่เป็นระเบียบแค่นั้นแหละ แล้วก็ ตรงป้ายก็จะคม นะครับ soft soft อะ soft ยี่ห้อนี้ไม่มีอยากแต่มีมีติ่งเออ ไม่อยากเข้าไปข้างในเนี่ยแต่จะเป็นแบบติ่งๆอย่างเงี้ยเออเนี่ย เนี่ยเหมือนตัดไม่คมอ่ะมันเป็นที่อะไรหมดอันคู่นั้นก็มีนะคู่นั้นก็มีมันจะแบบติ่งๆแต่แบบอันนี้ตัดหลุดออกไปแล้วเนาะอ่ะข้างหลังนะครับ เอาแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าตอนนี้คนรีวิวร้อนมาก ตรงนี้เขียนว่าอ่านเองอ่ะ นั่นแหละเนี่ยนะฮะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี เอฟ เอ ยู สองเนาะของปลอมจะ คือไอ้คู่นั้นน่ะไอ้ตรง เอฟ เอ ยู สองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ซึ่งตอนแรกเราก็งงว่า มันเขียนว่าอะไรวะแม่งของจีนปะวะเฮียชิบหายแล้วทำไมมันห่วยกันแบบทำไมมันมันมันปั๊มเลขประมาณนี้วะอะไรเงี้ยแต่จริงๆเออไอ้ของแท้มันก็มันก็มันก็ปั๊มอันนี้เนาะเออนั่นแหละ ก็แท้ก็แท้เหมือนกันทั้งสองคู่นะครับอ่ะ ข้างในเป็นพื้นไม้ตอกเกือกม้าแบบนี้นะ อือฮึ แล้วก็รุ่นนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นปั๊มไซส์กับ Made in Italy ตรงนี้นะตรงนี้จะไม่มีนะของปลอมอ่ะชอบจะไปปั๊ม Made in Italy ตรงนี้ เอออันนี้คือรู้รู้แค่รุ่นนี้นะรู้แค่รุ่นนี้นะ เออแต่ถ้าไอตัวนู้นอ่ะของปลอมจะปั๊มข้างบนอีกอีกแบบนึงเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะครับอันนั้นอ่ะไม่เป็นไรก็อันนี้หรอใส่สบายไหมไม่สบายเฮียใส่แล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยเดินเหนื่อยมากเดินแบบอีพวกฮิปฮอปที่มันแบบเฮ้ย ทำไมต้องว่าทำไมมันต้องเดินแบบอย่างนั้นวะโอ้รองเท้าแม่ง รองเท้าแม่งมาเดินแบบนั้นจริงอ่ะเดินแบบเดินไม่สบายเดินไม่สะดวกเลยอ่ะ อืมอันนี้เขาก็ใส่น้อยมาก ราคาได้มาไม่เท่าไหร่เอง คือเอาจริงตัวเนี้ยปล่อยปล่อยขายนะ น่าตั้งไว้ที่ เจ็ดพันห้าร้อย เออนะราคากล่อง สี่หมื่นสามพัน อ่ะ ไม่ใช่ของปลอมด้วยนะของแท้นะเออได้มาในราคาแบบถูกกว่านั้นนิดหน่อยเองอืมคือไปตื้อขอเข้ามาว่าแบบว่าลดหน่อยดิจะเอามาทำรีวิวอ่ะพี่อะไรเงี้ยจริงๆเขาจะให้ราคาที่เราได้มาในการซื้อสองคู่ด้วยเพราะว่าเขามีดำอีกคู่นึงแต่เราบอกว่าขอแล้วกันเพราะว่า อืมไม่ได้มีงบขนาดนั้นเออแต่ละคู่ที่อยากรู้ว่าของแท้นั้นเราต้องใช้งบตัวเองไงเราต้องซื้อมาเองอะไรเงี้ยไม่ได้ไปยืมใครมาถ่ายนะครับเพราะว่ามีเพจบางเพจที่ปลอมตั้งแต่ของยันสันดานไง เออจะมาปลอมมโนเรื่องของเราให้ขึ้นว่าว่าเราไปยืมรองเท้าคนอื่นมาด้วยถ้ายืมรองเท้าคนอื่นวันนั้นที่ใส่ลูบูแตงคู่นี้ฉันจะกล้าให้คนอื่นเหยียบเหรอ นั่นคือรองรองเท้าคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วแล้วอันเนี้ยเอาไปใส่เนี่ยเออก็เอาไปใส่ทำไมอ่ะก็ เออผมไม่ได้ถ่ายรูปตอนใส่มาให้ดูเนาะจะได้รู้ว่าเออถ้าเกิดเป็นของคนอื่นฉันคงไม่กล้าใส่ก็ประมาณนี้นะครับ Guiseppe Zanotti นะฮะแล้วเดี๋ยวคู่ดำ low top ตัวนั้นจะตามไปนะครับแต่วันนี้ขอลาไปก่อนเพราะมันร้อนมากเลยครับตอนนี้ตอนนี้ร้อนเพราะว่าทำเวลารีวิวรีวิวทีเดียวแล้วหลายคู่ติดแล้วแบบมันร้อนอะตอนนี้ไม่ไหวแล้วก็ท่านี้นะครับฝากกดติดตามกด Like กด Share กดกดฮีกดแต่แล้วก็กดกดไปเถอะนะฮะกับรองเท้าแบรนด์เนมไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่ มือสองไซส์ใหญ่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ YouTube นะครับก็กดสับๆไปอีดอกถ้าวันหนึ่งมันได้เงินจากทางนั้นมารองเท้าอาจจะ โหหรูหรากว่านี้หมาเห่ากว่านี้อีกก็ได้นะครับอันนี้ก็ยังเป็นงบส่วนตัวอยู่นะก็อันนี้เพราะชอบจริงๆมันถึงได้หามาเรารู้สึกว่าการที่เขาบอกว่าคนชอบรองเท้าแล้วมาขายหลายๆคนบางคนมันไม่ใช่แบบนั้นจริงๆบางคนมันแค่พูดคำว่าสะสมเพื่อจะให้ของของมันมีราคามากขึ้นทั้งๆที่เป็นของปลอมด้วยซ้ำมันไม่ได้หาของแท้มันมีเยอะนะฮะก็ลองไปดูลองไปไปไปศึกษาไปเช็คดูแล้วกันว่าอะไรยังไงคือถึงบอกว่าอย่าเชื่อแค่เพจบอกว่ามันเป็นของแท้แล้วรู้สึกว่าเพจนั้นคือคนตามเยอะแล้วก็ ดูน่าเชื่อถือ การดูน่าเชื่อถือมันหลอกอะไรก็ได้ไงเออนั่นแหละครับเราดูไม่น่าเชื่อถือหรอกอีดอกแต่กูก็ต้องซื้อของแท้มารีวิวแล้วก็ให้ไปดูที่ช็อปเองเพราะว่าฉันไม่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  ไม่พูดให้เชื่อพูดให้ไปดูเออนั่นนะครับชีวิตเป็นแบบนี้มาตลอดเราเองก็ยังต้องพิสูจน์เลยว่านี่ไงนี่ไงของแท้อ้าวเฮียนี่ก็แท้นี่หว่าเพราะฉะนั้นคุณดูแล้วคุณอยากรู้ว่ามันแท้ไหมคุณไปที่ช็อปเลยนี่มันเป็นทางหนึ่งที่ง่ายที่สุดนะฮะวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ